ความรักพิมรี่พายสำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวของพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์คนสวยคนนี้ที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนนั้นรู้จักอย่างแน่นอนสำหรับพิมรี่พายเธอนั้นเป็นคนที่สวยและมีความสามารถอย่างมากจะเห็นเลยว่าเธอนั้นอยู่ในกระแสตลอดเวลาเลยนะคะและที่ผ่านมาเธอก็ถูกดราม่าไม่น้อยเลยทีเดียวต้องยอมรับเลยค่ะว่าเธอนั้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่มาแรงมากๆอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะนอกจากนี้เธอยังมีเพลงเป็นของตัวเองและยังเป็นเจ้าของค่ายเพลงด้วยนะคะเรียกได้ว่าความสามารถรอบด้านจริงๆพิมรี่พายเธอนั้นมีชื่อจริงว่าพิมรดาพรเบญจวัฒนะแต่หลายคนนั้นมักเรียกเธอว่าพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์เบอร์หนึ่งของประเทศไทยและหากใครที่เป็นลูกค้าตัวยงของเธอนั้นก็จะรู้เลยนะว่าช่วงนี้เธอดูเปลี่ยนไป สองถึงสาม วันที่ผ่านมานั้นใบหน้าของเธอนั้นดูเขียวๆช้ำๆคล้ายกับคนที่เพิ่งไปทำอะไรกับใบหน้ามาซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ยอมรับเองขณะไลฟ์สดค่ะว่าเธอนั้นเพิ่งไปร้อยไหมมาทำเอาหลายคนนั้นถึงกับบังอ้อทีเดียวว่าทำไมหน้าตาของเธอนั้นจึงได้มีจุดช้ำๆเขียวๆและล่าสุดเลยนะคะเมื่อคืนผ่านมาเหมือนว่าหน้าของเธอนั้นจะเข้าที่แล้วเมื่อไปอ่านคอมเมนต์ก็เป็นไปในทางทิศเดียวทิศทางเดียวกันค่ะว่าหน้าตาของเธอนั้นเปลี่ยนไปมากดูละมุนมากขึ้นและสวยขึ้นกว่าเดิมอีกทั้งยังมีลูกค้าเข้ามาคอมเมนต์อีกเยอะนะคะว่าตอนนี้หน้าตาของเธอเหมือนลูกคุณหนูเลยทั้งท่าทางกิริยาของเธอก็เปลี่ยนไปตามใบหน้าของเธออีกจนหลายคนนั้นทักว่าทำไมวันนี้ถึงดูเบาๆไม่เกรี้ยวกราดตามสไตล์พิมรี่พายเหมือนปกติแถมยังดูเขินๆจนลูกค้าเข้ามาคอมเมนต์จับผิดหรือว่าเธอนั้นกำลังมีความรักมีแฟนแล้วหรือเปล่าซึ่งเธอก็ได้อ่านพอดีพร้อมพูดว่าไม่มีนัดจุดๆๆไม่มีพร้อมบอกว่าวันรุ่งขึ้นหรือวันนี้ต้องมาขึ้นคอนเสิร์ตรังสิตเฟสก็ต้องเก็บกิจเสียงเอาไว้งานนี้ก็ไม่รู้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเลยนะคะต้องติดตามกันต่อไปว่าความรักมีหรือเปล่ายังไงเพราะเธอนั้นเปลี่ยนไปเยอะมากก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังคนนี้